กัมพูชาหมด
ฮะ
ไม่ใช่คนไทย
ครับ
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ได้เลยเราถามคุยกับเขาได้เลย ว่าที่นี่ เป็นหมู่บ้านไทยหรือหมู่บ้านกัมพูชาถามเขาได้เลยฮะถามด้วยตัวเองเลย
เออ เราก็ถามภาษาไทยเนี่ยแหละเพราะเราพูดกัมพูชาไม่ได้กัน
ไม่รู้ว่าใครจะพูดได้มั้ง
แต่เดี๋ยวไอ้ต้นแดงนี่คือ
ไอ้ต้นแดงนั่น
อ๋อป้ายแดงก็จะติดเขียนอันตรายมีวัตถุระเบิด
ป้ายแดง
อ๋อ
โอเค
มันจะมีวัตถุระเบิดที่ป้ายเหรอ
เขาเขียนมาเป็นระยะไปตลอดทาง ตอนนั้นเราก็ลงกันมา
แล้วบอกว่าอบตที่เรานัดไว้เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวก็คงมา
เหรอ อ๋อ
มันปล่อยโล่งขนาดนี้ทุกทีมันดักตลอดนะ
เขาโบก
ไอ้เขาก็บอกเราไม่จอด
เขาโบกแต่เขาไม่หยุดนะ
เขาบอกเราแต่เราไม่ได้จอด
แต่ทุกทีมันดักยิ่งกว่านี้อีกนะ
เหรอ
มันจะไม่ให้ใครผ่านมาง่ายๆอย่างนี้นะ
แต่วันนี้เขารู้รถเราเท่
ผมนี่แปลกใจเลยอาจารย์ เป็นเรื่องแปลกมากแปลกมาก
ถูกไหมนะแปลกนะเปียกนะผมว่าวันนี้มันแปลกว่ะ
เหรอ เขาก็พยายามชะเง้ออยู่นะดูเขาชะเง้อแต่ว่าโบกไม่แรงไง เหมือนกับโบก
แต่ข่าวเราไม่รั่วแน่นะ
ไม่รู้นะ
นี่ครับ
หรือ
ได้ครับ
เดี๋ยวที่ใส่รองเท้ามานะผมอ่ะ
ใช่
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะไปช้าไม่ใช่เหรอ
มันไหวป่ะ
บ้านนี้ก่อนจะอยู่
นี่ชาวบ้านนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ อ๋อเรา
ชาวบ้านเราใช่ไหมฮะ
ของ
นัดเขาที่บ้านนั้นเหรอ
ที่ดินเราเลยครับเขตเราหมดเลยครับ นี่แนวรั้วนี่เห็นไหมมันถึงละเนี่ยเสาเนี่ยนะ
ฮะ
เห็นไหมมันปักเนี่ยมันเอาฟีเจอร์บอร์ดมาแล้วเห็นไหม มาติดแล้ว
ไอ้นี่
เมื่อก่อนมันยังไม่ติดตอนนี้มันติดแล้วเห็นไหม
ไอ้กะโหลกเนี่ยเหรอ
เนี่ยไปดูสิเนี่ยมันติดแล้วเห็นไหมนี่คือแนวรั้วนี่เราเดินเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ ทั้งๆนี้นี่เป็นพื้นที่นส.3ของไทย
แนวรั้ว
นี่อันนี้เป็นทหารมา
อ๋อเนี่ยเหรอ
ทหารไทยมาปักไว้เมื่อปี
เนี่ยเหรอ
2524 นะกันไม่ให้พวกเขมรแดงกับพวกเวียดนามล้ำเข้ามามากกว่านี้
ฮะ
นี่เป็นที่บ้านหนองจานนะ อันนี้เดี๋ยวนะนี่เราถ่ายก่อนนะ
เดี๋ยวไอ้นี่แนวรั้วนี่ของหมายถึง
ครับเนี่ย
แนวรั้วนี่เป็นแนวรั้วของไทยนะเป็นแนว
ของใคร
ครับ
รั้วของไทย
อ๋อที่เราข้ามไปนี่คือกัมพูชาเหรอ
คือตอนที่ดินไทยนี่แหละแต่ตอนนี้มันถือว่าเป็นของมันไปแล้วมันยึดเลยตามแผนที่1:200,000
อ่าฮะ
อ๋อ
ณตรงนี้ข้ามนี้ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือคนไทยมาได้สุดแค่นี้
ครับ
พอข้ามไปนี่ก็คือพื้นที่ไทยนี่แหละนั่นนะหมู่บ้านไทยเก่าเลย
อ้าว
แต่ตอนนี้กัมพูชายึดหมดแล้ว
ฮะ ตอนนี้คนกัมพูชาอยู่ในนั้นหมด
นะครับ กัมพูชาทั้งหมดเลยครับ นะไปเดี๋ยวเราเดินไปเราโดนจับแน่
เอออ้าว
ไป
ตชดจะมาแล้วนะ
อือฮึ
รถตชดตามมาแล้ว
อ๋ออ๋ออ่ะ
ตามมาก็ไม่รู้ละ มันตามมาก็นั่นแหละมา
อ้าวแล้วนสสามที่ว่านั่นน่ะ
ผมเอามาด้วย
เอามาใช่ไหม
เดี๋ยวชาวบ้านเดี๋ยวนายกอบตกำลังตามมาแล้ว
อ๋อแต่ยังมาไม่ถึงใช่ไหม
ยังมาไม่ถึง
นายกอบตอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมฮะ
อยู่
คือไม่ใช่อันนู้นไม่ใช่หมู่บ้านโน้นใช่ไหมฮะ
เขาอยู่เขต ในตัว ไม่เขาอยู่ในตัว อรัญญประเทศเลยบ้านใหม่หนองไทรก็คือตัว อรัญญประเทศตลาดโรงเกลือเลย แต่ก็มีที่อยู่ที่เนี่ยที่เขาร้องเรียนผมไง
อ๋อเดิมที่เขาอยู่ที่นี่
วันนั้นเนี่ยผมถูกจับอยู่ตรงนี้ เนี่ยคือเราเดินผ่านรั้วลวดหนามมาเนี่ยไม่เท่าไหร่เราก็โดนจับ
จุดนี้เหรอฮะ ตอนนั้นคุณวีระตั้งใจจะเข้าไปที่หมู่บ้านนี้
ไปตรวจ ผมจะไปที่หลักเขตที่46
อ๋อ
อ๋อ
นะแต่เราเดินยังไม่ถึงหลักเขตที่ 46เราก็ถูกจับ
แล้วหลักเขตเราอยู่ไหนอะ46อยู่ทางนู้น
อยู่ทางโน้น
อ้าว
ก็ผมถึงบอกนี่มันเขตนส3เรา
เออเออ
นะเอกสารอยู่ในรถนี่ผมเตรียมมาหมดแล้ว เดี๋ยวมันยึดกล้องหมดทำไงเนี่ย เอาที่แล้วมันยังไม่คืนให้ผมเลยนะ
ทหารเราก็ไม่กล้าเข้ามาในนี้เลยนะฮะ
ไม่เข้ามาครับเดี๋ยวพวกเราโดนจับตชดก็จะต้องวิ่งมาช่วยเรามาประสาน
อ๋อ
นี่ก็มาไม่ใช่ ขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาเป็นแถวเลยนั่นนะ
มาแล้ว นั่นแหละมาแล้วมาแล้วเนี่ยนะมาแล้วเนี่ย
เออ
นะ นี่นทหารมาแล้ว
ของเขาเนี่ยเหรอฮะ
ของเขานั่นน่ะ ไอ้ตชดมาอย่าง